ชุด EVO นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ โดยการหาโทเค็นมาแลกนะครับ
Speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Top TH นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ในเกมเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเค ก็นะครับ ตอนนี้ผมไปเห็นของเซิร์ฟต่างชาติมานะครับ ซึ่ง ผมเห็นนะครับ จะมีการนะครับ เอาของกลับมาก็คืออย่างเช่น จะเป็น skin MP40 นะครับผมของตู้ EVO เนาะ แล้วก็จะเป็นพวกชุดในตู้ EVO ต่างๆนะครับ กลับมาให้แลกนะครับ โดยการหาโทเค็นนะครับผมจะมีโทเค็นอยู่3สีนะมีโทเค็นสีเขียวสีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับผม ซึ่งโทเค็นนะครับที่ผมไปส่องมานะครับผม ในเซิร์ฟนะครับ รู้สึกว่าจากการเติม1เพชรนะครับ ก็จะได้มาเป็นโทเค็นพวกนี้นะครับผมแล้วนำมาแลกนะครับ เป็นชุดพวกนี้นะครับผม ซึ่งการแลกเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย3โทเค็นนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่าโทเค็นนะครับ แต่ละชนิดนะครับ หายังไงมีแค่ที่ผมรู้นะครับ ก็คือมีชนิดเดียวนะครับจะมี1ใน3เนี่ยนะครับ1ใน3สีเนี่ยจะใช้ในการเติมครบ1เพชรนะครับ แล้วก็จะได้รับเป็นโทเค็นมานะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาแจกโค้ดกันนะครับผมซึ่งเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ประกาศนะครับ แล้วก็แลก item code กดเข้าไปเลยนะครับผม โอเค เข้ามาเลย โอเคเราเช็ค UID ของวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้น้องๆดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ไปคัดลอก UID ของเราก่อนนะครับปั๊บนะครับ แล้วก็นะครับมาที่เว็บ 24 Store นะครับโอเคนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ กดล็อกอิน Facebook นะครับ โอเคนะครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ กดเติมเงินนะครับ เติมเงิน True Wallet นะครับโอเค แล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับ ที่เราโอน wallet เบอร์นี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกเลขอ้างอิงเสร็จนะครับ ก็กดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเครดิตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามารถดูเครดิตได้ที่ด้านบนซ้ายนะครับ50 เครดิตนะครับ จะไปสุ่มของรางวัลกันนะครับ กดที่หน้าหลักเลยนะครับปั๊บนี่นะครับมาแล้วนะครับ สุ่มเพชร Free Fire นะครับ โอเคนะครับ ใส่ UID ของเราตรงนี้นะครับ ปั๊บปั๊บนะครับ นี่นะครับ กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ว้าวอุ้ยสวยงามนะครับ น่าเล่นมากเลยนะครับ รางวัลสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ 3,697 เพชรนะครับ เริ่มการสุ่มครับผม ครั้งละ 10 เครดิตเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ ยังไงครับผมจังหวะนี้ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยนะครับอันแรกนะครับแต่ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่โอ้ผมเฉยๆนะเพชรแค่นี้นะครับโอเคแต่ว่าถ้าสำหรับน้องๆนะบอกเลยว่าโหได้น้องๆได้นี่โคตรดีเลยนะครับโหโคตรคุ้มนะครับก็ดีใจเหมือนกันแล้วแต่ว่าเฉยๆครับเฉยๆ <laughs> เรามาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อน้องๆอยากสุ่มบ้างนะครับ ของรางวัลนะครับมีโอกาสได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม นี่นะครับปั๊บนี่นะครับโอเคไปกันต่อนะครับยังไงเราก็คุ้มเลยนะครับโคตรของโคตรคุ้มเลยนะครับโอ้มีที่ไหน50 บาทได้มา 5,000 กว่าเพชรนะครับปกตินี่มันตกอยู่ประมาณเกือบ 2,000 บาทเลยนะครับโอเคไปกันต่อครับผมจังหวะนี้นะครับ มา เฮ้ยอ้าวค้างครับผมจังหวะนี้ถ้าน้องๆนะครับอยากได้เพชรฟรีของพี่นะครับก็กดไลค์กดแชร์เลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับมาโอ้โห172เพชรนะครับสุดท้ายเรียบร้อยครับผมนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับปั๊บหุยได้รถด้วยโอ้โหอย่างเท่ครับผมนะครับว้าวตอนนี้นะครับได้มา 6,590 เอ้ยแต่ไม่ใช่ดิเรามีเพชรอยู่แล้วเนาะ <laughs> ได้ประมาณ 5,000 กว่าเพชรนะครับโอ้ยเยอะมากเลยนะ50 บาทนะหาที่ไหนได้นะครับโอเคนะครับก็ถ้าอยากตามมานะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับของเรานะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะถ้าถูกต้องเราก็กดวางลงไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ SR8FULAK XY43QM6Q นะครับต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วกดใช้งานรหัสไปเลย ครับผมเรียบร้อยนะครับได้มาเป็นกล่องกันบล็อกนะครับผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดนี้นะครับปึ๊บนี่เปิดไปแล้วได้ SVD นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรานะจะมาต่อด้วยการสุ่มตู้ EVO กันบ้างครับสำหรับตู้ EVO นะครับผมโอ้ ทำไงให้มันหยุดวะ ต้องสุ่มใช่ไหม <laughs> ชุด EVO ก็ถือว่า อุ้ยแต่มันเหมือนชุดย้อมแมววะ ชุดที่เหมือนชุดย้อมแมวเลย เหมือนคล้ายๆกับเป็นชุดที่เขาแจกฟรีนะครับแต่เพิ่มพวกแว่นพวกอะไรมาหรือเปล่าคุ้นๆนะครับผม คุ้นๆเหมือนกันนะครับคุ้นตามเหมือนกันนะเนี่ยชุดไหนสวยจะดูกันนะครับผม ชุดนี้สวยดีแฮะ รู้สึกสีเหลืองจะไม่ค่อยสวยแฮะผมจะชอบสีนี้นะ โอเคตอนนี้เราไม่เหลืออะไรเลยนะครับผม00หมดเลยนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันนะครับผมที่1ครั้งนะครับ มาไหม ข้ามเลยเดี๋ยวเวลานะครับผมทีละ5ไปเลยปึ้ง มาลุ้นด้วยกันนะผม จะออกอะไรจังวันนี้เฮ้ยมาแล้วไม่มานะครับเตลิดไปแล้ว ปึ๊บ โอ้โห สรุปคือเกลือเกิน ไปอีกครับผมอันแรกของเราจะมาไหมเนี่ยเรามีบัตรอยู่100 กว่าใบนะครับตอนนี้คือถ้าไม่ได้เอ้ย ไม่มา ไม่ลงเลยครับผม100 กว่าใบของเราจะได้ไหม ทุกคนว่า100 กว่าใบของเราจะได้หรือไม่ โอ้โห100 กว่าใบมันต้องได้อยู่แล้วล่ะแต่มันจะได้กี่อันแค่นั้นนะครับผม ปึ๊บ ลงดิ ลงโอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือผมทำนาเกลือหรือเปล่าวะทำไม มันเกลือจังเลยนั่น อุ้ยมาแล้วอันแรก โอ้โหค่อยชั่วเห็นอันแรกแล้วก็ยังแบบ ให้ชั่วหน่อยนะถ้าแรกไม่มานี่ <laughs> ไม่ไหวเหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวไปกดแชร์ดิอู้กดผิดนะครับผมอ่ะมาพอ5ครั้ง ปึ้งมาเลย5ครั้งของเรา ปึ้ง มันต้องมาแล้วโอ้โหหินแปลงร่างมาแล้วผมปึ้งมันต้องมาเดี๋ยวเวลาเอาหินแปลงร่างออก2 3หินแปลงร่างออก3แล้วมา4แล้ว5มาขอพิมพ์เขียวอีกหนึ่งพิมพ์เขียวอีกหนึ่งพิมพ์เขียวอีกหนึ่งโอ้โหบัตรเราจะหมดแล้วนะครับผมมาเรียบร้อยพิมพ์เขียวแน่เลยนั่นไงได้2อันแล้วนะครับผม จะแลกอะไรดีนะดูก่อนนะครับผม พิมพ์เขียว เอ้ยเราก็จะเอาชุดนี้นะครับผมมันสวยดี ไม่จะเอาชุดนี้ดีชุดนี้ก็ต้องใช้เยอะเลยนะ ชุดนี้ก็สวยดีชุดนี้สวยดีแฮะ ชุดนี้ดีกว่ามาก โอเคผมว่าผมจะเอาชุดนี้นะสวยกว่านะครับผมทำการแลกไปเลยนะครับผมปึ๊บเรียบร้อยครับ เราไม่ต้องการชุดที่ แพงที่สุดนะครับผมแต่ว่าต้องการชุดที่ชอบที่สุดนะครับผม ชุดที่ชอบคือชุดที่ใช่นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกิจกรรมต่างๆกันบ้างว่ามีอะไรบ้างเนาะอันนี้กิจกรรมสายฟรีก็ประมาณนี้เส้นทางโลกอนาคตนะครับผมก็ทำภารกิจ login นะครับให้ครบทุกวันเท่านั้นเองนะครับผม เราไปดูตัวหลักผมดีกว่าไหม ตัวหลักผมดีกว่านี่ไงนะครับผม กิจกรรมก็มีต่างๆตามนี้ตรงนี้น่าจะรับกันหมดแล้วล่ะผมไม่ได้เล่นนานไงก็เลยเพิ่งได้รับนะครับผมประมาณนี้ผมจะกลับมา มันใกล้จะรีแลงไงก็เลย เข้ามาเล่นสักหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็โห login เท่านั้นเนาะก็ได้แล้วโอ้ก็ดีเลยนะครับผม ของแจกฟรีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันเป็นเหมือนชุดย้อมแมว <laughs> รู้สึกว่ามันจะชุดสีอื่นนะมันจะเป็นสีออกส้มๆป่ะ นะแล้วเขาก็มาเปลี่ยนสีป่ะ โอเคประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ก็กิจกรรมลงเล่นเนาะครบ90นาทีก็รับทั้งหมดเลยนะครับอันนี้จะมีวันบอกอยู่นะครับว่าวันไหนวันไหนเนาะนะครับผมอันนี้ก็เติมครบ99เพชรนะครับก็ได้รับเลยแว่นไออาล็อกนะครับผม โอเค โคโน่ยังไม่ได้เติมผมยังไม่ได้เติมเพชรเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคโคโน่นะครับทันบอกว่าเดี๋ยวเติมก่อน โอเคนะครับโคโน่นะครับเติมครบ1เพชรนะครับผมก็ได้รับไปนะครับง่ายๆเลย กิจกรรมก็ต่างๆประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมที่รับชมคลิปจนจบนะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆเลย ไม่ได้มา stream นะครับผมก็กำลังหัดนะครับให้แฟน stream อยู่นะครับผมโอเคก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมนะครับช่วงนี้ก็ถ้าเกิดแฟน stream ได้ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแล้วกันแล้วก็ให้แฟน stream ไปนะครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย